เพื่อนๆ เคยคิดกันไหมคะ ว่ารับสายโทรศัพท์แค่สายเดียว อาจจะทำให้สูญเงินมากถึงหลักล้าน มิจฉาชีพไม่ได้เลือกจากความรู้ แต่เล่นกับความกลัว ถ้าคุณรักเพื่อน อย่าลืมเตือนพวกเขาว่า อย่าเพิ่งโอน ถ้ายังไม่เช็ค
Teen 10 Talk.
วันนี้พริมจะพาเพื่อนๆ ทุกคนมาพูดคุยในเรื่องที่ใกล้ตัวเรากว่าที่เราคิด มีเพื่อนนักศึกษาของพริมหลากหลายคนถูกหลอกลวงจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แค่วันเดียวเพื่อนนักศึกษาของพริมถูกหลอกไปมากถึง 10 คน มีมูลค่าความเสียหายมากถึง 3 ล้านบาท บางคนถูกหลอกสูญเงินไปมากถึง 2 ล้านบาท และที่น่าตกใจมากที่สุดเลยนะคะ เพื่อนของพริมถือมีดไปที่โรงพัก เพราะคิดว่าถูกหลอกลวงและถูกดำเนินคดีอยู่ และทั้งหมดนี้เกิดจากการหลอกลวงของแก๊งมิจฉาชีพผ่านโทรศัพท์ ซึ่งกลโกงที่มิจฉาชีพนำมาใช้หลอกลวง คือการโทรมาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้าง คนส่งพัสดุ หรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐ แล้วข่มขู่ว่าเหยื่อเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงิน หรือมีพัสดุต้องสงสัย หรือแม้แต่การไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศ หรือที่เราเรียกง่ายๆว่า work and travel ซึ่ง work and travel เป็นประเด็นที่สำคัญอย่างมากที่เพื่อนนักศึกษาของเรามักจะถูกหลอกลวงมากที่สุด ซึ่งหลังจากที่เหยื่อถูกข่มขู่ มิจฉาชีพก็จะพูดอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้เหยื่อตัดสาย ทำให้เหยื่อรู้สึกว่าวิตกกังวล หลังจากนั้นมิจฉาชีพก็จะลวงให้เหยื่อโอนเงินผ่านบัญชี เพื่อเป็นการตรวจสอบบัญชี หรือเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการหลอกลวงจากมิจฉาชีพ ทางสถาบันอุดมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมมือกับทางสถานีตำรวจภูธรภูพิงคราชนิเวศน์ และตำรวจไซเบอร์ จัดแถลงข่าวพร้อมกัน รวมถึงมีแนวทางปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ 1. มีการจัดอบรมและให้ความรู้กับเพื่อนๆ นักศึกษาใหม่พร้อมกับผู้ปกครองในงานปฐมนิเทศ 2. มีการให้คำแนะนำผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น ผ่านทาง Facebook หรือ LINE กลุ่มเพื่อนๆ นักศึกษาเพื่อเตือนภัยกัน และ 3. มีการจัดทีมจิตแพทย์รวมถึงด้านกฎหมาย เพื่อคอยให้ความช่วยเหลือเพื่อนๆ นักศึกษาในด้านจิตใจและด้านกฎหมายอีกด้วย 4. ดำเนินการและสืบสวนร่วมกับทางตำรวจ เริ่มตั้งแต่การรับแจ้งเหตุ อายัดบัญชี ไปจนถึงการตรวจสอบการเดินบัญชีกับทางธนาคาร 5. มีแผนที่จะเพิ่มมาตรการในการติดตามข่าวสาร ตลอดไปจนถึงการเพิ่มช่องทางในการเชื่อมต่อระหว่างนักศึกษากับเจ้าหน้าที่ เรื่องแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน เพื่อนวัยเดียวกันกับเราก็เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ใช่ว่าเพราะพวกเขาไม่รู้ แต่เพราะว่าพวกเขาตกใจและตกอยู่ในสถานการณ์นี้คนเดียว เรื่องแบบนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องเงิน แต่เกี่ยวกับเรื่องของจิตใจด้วย บางคนอาจจะเครียด หรือว่าวิตกกังวล หรือพวกเขาอาจจะไม่อยากเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ถ้าพวกเรารู้เรื่องนี้ทัน เราก็จะสามารถช่วยเหลือเพื่อนของเราได้ทันค่ะ พรีมขอแชร์ 5 วิธีป้องกันแบบเพื่อนเตือนเพื่อน 1. เจอเบอร์แปลกอย่าเพิ่งรีบรับ และถ้ารับแล้วอย่าเพิ่งหลงเชื่อคำขู่ 2. ตั้งสติอย่าตื่นตระหนก อย่าทำอะไรตามคำสั่งโดยที่ยังไม่ได้คิด 3. โทรหาเพื่อนหรือผู้ปกครอง อย่าแก้ปัญหานี้เพียงคนเดียว 4. เช็คข้อมูลเบอร์โทรศัพท์และบัญชีที่ต้องสงสัยได้ที่แอป Cyber Check หรือสามารถเข้าเว็บไซต์ของตำรวจไซเบอร์ได้ที่ www.thaipoliceonline.com 5. หากมีใครมาอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้ไปที่โรงพักจริงเท่านั้น ทุกเรื่องเสี่ยงเราจะมาคุยกันกับ Teen 10 Talk แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ
Teen 10 Talk.